ปีนี้นะคะจะพาเก็บภาพสวยๆที่เป็นดอกกุหลาบนะคะสายพันธุ์ที่ในเกาหลีเนี่ยค่ะให้ได้มากที่สุดค่ะได้เที่ยวชม สวยมากๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าแบบเทศกาลชมดอก สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้ก็มาเที่ยวสวนดอกกุหลาบ นะคะก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะเห็นด้านหลังไหมคะ ที่เราเขียนว่าโซนนะคะชางมีสุดแจนะคะนี่ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่หนึ่งเพราะเนื่องจากว่าข้างหน้านี่ก็เปิดเขาเรียกว่ายิงน้ำพุด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลในฤดูร้อนในประเทศเกาหลีเพราะงั้นดอกไม้นะคะทุกเมืองจะสวยมากแล้วแต่ว่าใครอยากจะไปเที่ยวเมืองไหนนะคะสถานที่ไหนเนื่องจากว่ามันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะวันนี้เราจะพาเขาเรียกว่าชมดอกไม้คือซึ่งมันมีหลากสีและก็หลายซุ้มหลายมุมมากนะคะเป็นถนนที่ยาวมากเลยนะแต่วันนี้เราเที่ยวชมดอกกุหลาบไปด้วยกันนะคะ ปีนี้นะคะจะพาเก็บภาพสวยๆที่เป็นดอกกุหลาบนะคะสายพันธุ์ที่ในเกาหลีเนี่ยค่ะ ให้ได้มากที่สุดค่ะได้เที่ยวชม สวยมากๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าแบบเทศกาลชมดอกไอ้กุหลาบเลยค่ะ แต่ละเมืองนี่นะคะจัดได้สวยมากนะคะ ความสวยนี่แข่งกันเลยค่ะ นู่นเลยยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมค่ะวันนี้ ดอกมันสวยนะคะแล้วก็ลมก็แผ่วๆเพราะเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกค่ะ ก็เลยดูกุหลาบดูชุ่มฉ่ำมากเลย เดินไปถึงโน่นนะยิ่งไปยิ่งไกลนะคะแล้วก็สวยด้วย ดอกข้างหน้านี่ใหญ่ๆค่ะ ดู อันนี้ก็เป็นสวนที่เป็นสวนเปิดนะคะด้านข้างนี่ก็จะเป็นทางด่วนด้านบนเห็นไหมคะข้างล่างนี่ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะแล้วก็ทำเป็นสวนสาธารณะด้วย แล้วก็ช่วงนี้ดอกไม้โอ้โห ข้างบนนะคะที่เราเห็นคล้ายๆกับร้านกาแฟที่ยื่นออกมานะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าจุดชมวิวนะคะอยู่ด้านบน สายพันธุ์นี้ดอกมันใหญ่มากเลยนะคะ พวกนางเบ่งบานอย่างมีความสุข มากๆค่ะ สายพันธุ์นี้จะหาดูยากหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาผสมพันธุ์ออกมาแล้วมันสีมันจะ คือหลายสีในเขาเรียกว่าในดอกเดียวกัน นี่ค่ะบรรยากาศรอบข้างนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เปิดน้ำแล้วค่ะ น้ำพุนี่เขาก็จะตั้งเวลาไว้นะคะ มันจะมีช่วงจังหวะที่เปิดแล้วก็ช่วงจังหวะที่ปิดนะคะ ช่วงนี้อากาศคล้ายๆฝนจะมาเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะคะ ก็เป็นทุ่งขนาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินชมไปอีกนะคะ ก็คือเป็นอุโมงค์ยาวมากเลยนะคะ สีนี้มันแจ่มมากเลยค่ะ สวย ปีนี้เราชมดอกไม้กันเต็มอิ่มมากๆนะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอะดอกไม้เยอะมากๆ เยอะจริงๆเลยค่ะ เป็นทุ่งเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าจัดซุ้มดอกไม้คืออลังการมากนะคะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะ นี่ค่ะเป็นซุ้มที่เดินไกลมากระยะทางหลายกิโลค่ะ ขึ้นคนละฝั่งกันนะคะ วันก่อนนะแล้วก็เคยมาแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้อีกฝั่งด้านเขาเรียกว่าด้านนอกนะ สวยมากๆ โอ้โห โอ้ยิ่งเดินไกลก็ยิ่งโอ้โหแบบสวยมากนะครับ แล้วก็เยอะมากยาวแบบอือหือ โอ้ตรงมุมนี้คนเยอะมากเลยนะคะ อืม บอกได้เลยว่าดอกไม้มันละลานตามาก จัดแบบกำแพงโซนสไตล์โรมันนะคะ สวยทีเดียว คู่กับดอกไม้ค่ะ พร้อมกับปลูกไอ้เขาเรียกว่าไอ้ต้นไม้เลื้อยตามกำแพงนะคะ แล้วก็แซมด้วยดอกกุหลาบเขา ซึ่งมันสวยมาก นี่ค่ะ ความยาว โอ้โห ส่องกล้องทางไกลไปไกลๆเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตา พร้อมกับความเรียบของกำแพง แล้วก็จะมีต้นไม้สีเขียวๆเห็นไหมคะ แต่วันนี้ลมแรงมาก โอเคนะคะ ยิ่งเดินไกลก็ยิ่งเยอะมากเลย หวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินในการเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าทอร์นอล หรือว่าเป็นอุโมงค์กุหลาบนั่นเองค่ะ ความยาวนี่คือยาวมากนะคะ ก็ขึ้นหลายสถานีรถไฟมาตรงไหนก็เจอ เขาเรียกว่าแทบจะรอบกรุงโซลเลยค่ะ นะคะหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินแล้วก็ชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ